มาแล้วนะคะ ชุด BlackGod ค่ะทุกคน ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยนะคะหน้าปกโคตรสวยทุกคนคาตานะก็เท่จัดเลยนะคะ แล้วก็มีลูกโม่ด้วย อย่างตึง เดี๋ยวเราจะจุ่มเลยนะคะ ว่าเหมาตู้ทั้งหมดนี้นะคะ เราจะเสียกี่เพชรนะคะ ไปรอชมกันเลย ครั้งแรกเลยเลยค่ะเฮ้ยหน้าตาแปลกๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเรามีตั๋วลดราคาด้วยนะเมื่อกี้ เออ เราไม่ทันดูเท่าไหร่ฮะหนึ่งล้วนเลยค่ะ แล้วก็มีจุ่มครั้งแรกนะคะ เป็นจุ่มฟรีนะ นี่เลย เย้ โอ้โห จุ่มฟรียังดีกว่า <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะจุ่มเอ่อสิบครั้งยาวๆเลยแล้วกันนะคะทุกคน จึงเราคิดว่าน่าจะใช้หลายโทเค็นอยู่นะ เพราะว่าด้านขวานะคะ สองร้อย สามร้อย ประมาณ สามร้อย กว่าๆโทเค็นนะคะ เดี๋ยวเราจะจุ่มๆไปเรื่อยๆ อุ้ยได้หน้าปกมาแล้วทุกคน เอ้ยอุ้ยได้หนึ่งร้อยโทเค็นด้วย อุ้ยทุกคน เกินเกินปุยมุย เอาดีๆดวงดีมากเลยอะไปค่ะ จุ่มต่อเลย อึ้ง เฮ้ย เอาดีๆ ใจฟูครับแบบนี้ใจฟู เห็นร้อยโทเค็นแล้วใจฟูมาก แต่ทางนี้ไม่ออกแล้วครับ ประมาณสามร้อยอืม แต่จะจุ่มไปสักสามร้อยก่อนนะคะปึ๊บ โอเค เฮ้ยร้อยแล้วเฮ้ย เฮ้ยโดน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 อันนี้คือตู้บั๊กหรือว่าอะไรเอ่ยทุกคน เมื่อกี้เราไปบวกมาแล้วนะคะ ประมาณห้าร้อยโทเค็นค่ะ ประมาณหกร้อยอะโทเค็น ถ้าสมมติว่าชุดไม่ออกนะคะ ทั้งหมดเลยนะ เราไปบวกมาแล้วนะคะ อ่า แต่ว่าอันนี้เราออกแล้ว เราก็เลยเมื่อกี้ตัดไปนะคะ อ่า ประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วเราก็จะจุ่มไปนะคะ ตอนนี้สามร้อยแหละตึ๊บอ่า นี่เลย จะจุ่มไว้สักหกร้อยนะคะ เพราะว่ายังไงแบบว่าโทเค็นอะน้องสามารถใช้ตู้อื่นได้นะคะ อ่า ก็จุ่มเผื่อไว้ไว้ตู้หน้าเลยฮะ <laughs> อุ๊ย ตู้นี้มันบั๊กหรือเปล่าทุกคน ออกหนึ่งร้อยสองอันแล้วอะ อุ๊ย อันนี้ออกค่ะ แปลว่า เออ ประมาณไม่ถึงหกร้อยแล้วนะคะทีนี้ เพราะว่าเมื่อกี้บวกไว้นะคะ ประมาณหกร้อยเนาะ อ่า ประมาณนี้เลยค่ะ จึง แต่ชุดไม่ออกเลยทุกคน ออกร้อยโทเค็นบ่อย แต่ว่าชุดไม่ออกนะคะ เรารู้สึกว่าออกชุดจะคุ้มกว่าร้อยโทเค็นไหม <laughs> นี่ทุกคน โอ้โห ห้าร้อยแล้วค่ะ แต่จุ่มไปสักหกร้อยแหละทุกคน เพื่อความชัวร์นะคะ เผื่อแบบว่าเผื่อเขาออกชุดก่อนเนาะ เออ เราจะได้แบบว่าไม่ต้องเอาโทเค็นมาแลกนะคะ แต่ดูทรงแล้วชุดไม่ออกเลยค่ะ ไม่มีเลยค่ะ <laughs> เฮ้ย ทุกคน ชุดจะไม่ออกจริงๆหรอ ชึง เฮ้ย มาแล้วทุกคน ได้เป็นสกินปืนลูกโม่ค่ะ เย้ โอเคทุกคนเราคิดว่าโทเค็นตอนนี้เราเพียงพอต่อการแลกของทุกอย่างแล้วนะคะ โอเคก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรากดแลกให้ดูเลยทุกคน จึง อ่า เปิดไปเลยค่ะ เสื้อกางเกงรองเท้าหน้ากากผมแล้วก็ตานะคะ มีทั้งหมดหกชิ้นไปเลย แล้วก็เป็นชุดผู้หญิงค่ะ เปิดไปเลย เย้ เปิดครับ เสื้อกางเกงรองเท้าผมแล้วก็หน้าตานะคะ ชุดผู้หญิงจะมีห้า ห้าชิ้น อ่า แล้วก็คาตานะนะคะ ผม ชึง เย้ เรียบร้อยทุกคน ก็เหมาทั้งหมดนี้นะคะ เราหมดไป สามพันสองร้อยแปดสิบห้า เพชรนะคะ แล้วก็เหลืออีก หนึ่งร้อยหนึ่ง โทเค็นนะคะ เพราะว่า เอ่อ น้องปืนอันนี้นะคะ ออกก่อนนะคะ เราก็เลยไม่ได้เอาโทเค็นไปแลกปืนอันนี้นะคะ ก็เลยเหลือโทเค็นหนึ่งร้อย โทเค็นเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าหักหนึ่งร้อย โทเค็นไปนะคะ ก็จะอาจจะถูกลงกว่านี้นะคะ แต่ว่าตั้งไว้ประมาณ สามพัน เพชรละกันค่ะ ถ้าจะเหมานะทุกคน แต่ว่าถ้าเลือกชุดผู้ชายหรือชุดผู้หญิงนะคะ สักอย่างเดียวนะคะ เราคิดว่าไม่แพงมากนะคะ เราคิดว่าตู้นี้นะคะ ออกร้อยโทเค็นบ่อยมากๆเลย ถือว่าดีมากๆเลยนะทุกคน ก็ใครอยากได้อย่าลืมไปจุ่มกันเลยนะคะ ชุด BlackGod เท่มากๆ เดี๋ยวไปลองเล่นให้ดูนะคะ ว่าจะเท่ขนาดไหน
A few moments later.
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NaRanNany นะคะ คือจะบอกว่าไม่สบายหลายวันเลยทุกคน วันนี้ก็อาจจะพูดแปลกๆนิดนึงนะคะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เพราะว่าไม่สบายเป็นหนองที่คอน่ากลัวมากเลย เรียกว่าทอนซิลอักเสบนั่นเองนะคะ เผื่อใครรู้จักโรคนี้นะ แต่ว่าเป็นหนองที่คอเยอะมาก ก็เลยหยุดทำงานไปนะคะ ประมาณสามวันแล้วทุกคน ไม่ได้ stream ด้วย ไม่ได้ทำคลิป ไม่ได้ลงคลิปด้วยทุกคน แย่มาก เศร้ามากเลย อันนี้ถ่ายไว้นานแล้วนะคะ แต่ว่า เอ่อ เพิ่งได้ตัดนะคะ แล้วก็โดดที่วงฟ้านะคะ แล้วก็ขออนุญาตฟาร์มของเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่า ฟาร์มไปหลายเมืองมากๆเลยนะคะ อืม แต่ว่าไม่เจออะไรเลย แม้แต่คนก็ไม่เจอค่ะ โอเค ตรงนี้ก็เจอคนนะคะ เราได้เป็นฟาร์มาสามมานะคะ ซื้อที่ตู้ แล้วก็ได้เป็น เอ่อ แม็กเซเว่น ไม่ใช่ ไม่ใช่ ได้เป็นทอมสันมานะคะ ก็วันนี้จะมารีวิวชุดผู้ชายนะคะ ชุด BlackGod นะคะ เอ่อ นี่นี่นี่ เพื่อนเราโดนแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตไปช่วยเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะผม นี่ เปิดโดนไป แต่คิดว่าคนนี้น่าจะตุยแล้วปะ จะมีเหลือบนเขานะคะ ดูจาก minimap นะคะ เมื่อกี้ เห็นไหมทุกคน นี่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 ตรงนี้ ตรงนี้ เออ ใช่ใช่เขาจะอยู่บนเขาอะทุกคน คนนี้น่าจะตุยไปแล้วนะคะ แล้วก็จะบอกว่าชุด BlackGod อันนี้นะคะ เออ มีเอฟเฟกต์พิเศษนะคะ ตอนที่เราวิ่งนะคะ เอฟเฟกต์จะขึ้นมาตอนที่เราวิ่งเลยทุกคน เท่มาก แล้วก็มีคาตานะด้วยนะคะที่ถืออยู่เท่มากๆเลย ก็คาตานะนะคะจะมีแท็บชื่อสังหารแล้วก็เออถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะคะ โอเคเจอคนค่ะอยู่ในบ้านหลังหนึ่งคนแล้วก็ อยู่ตรงรถนะคะหนึ่งคนนะนั่นน่ะเห็นปะตรงไอวอลน่ะ โอเคทุกคน เราจะยิงไปนะคะอุ๊ยเพื่อนล้มโอเคปิดไอวอลชุบเพื่อนก่อนนะคะเพื่อนสำคัญที่สุดเลย โอเคเดี๋ยวช่วยเพื่อนยิงทางขวาตรงนี้นะคะอยู่ในบ้านทุกคน แต่ว่าเขาน่าจะมีที่แนบนะคะที่เขาน่าจะดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูตัวนี้ค่ะนี่นี่นี่โอ้ไปไหนแล้วอะ เอ้าตุยเหรอ หรือเขาขึ้นรถวะทุกคน เอ๊ะเขาไปไหนแล้วอะเขาขึ้นรถเหรอ งงมากอยู่ไหนวะทุกคน เดี๋ยวดันไปเลยละกันนะคะไม่ไม่ไม่ยิงเราแล้วอะ แล้วเพื่อนยิงใครอะเพื่อนยิงทางขวาเนาะโอเคค่ะ โอเคเดี๋ยวก็จะมีทางขวาตรงนี้โอเคเดี๋ยวจะช่วยเพื่อนยิงก่อน ต่อไปเลยค่ะต่อไปเลยช่วยเพื่อนอ้าว อ้าวเพื่อนมีเท้า ทำไมขึ้นตุยแต่เพื่อนมีเท้าวะอ๋อโอเคน่าจะตุยแล้วนะคะ แล้วก็เราเหมามาทั้งหมดนะคะทั้งชุดผู้ชายชุดผู้หญิงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาชุดผู้ชายมานะคะเพราะว่า ชุดผู้หญิงไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะคะชุดผู้ชายมีเอฟเฟกต์ตอนวิ่ง แต่ว่าชุดผู้หญิงนะคะเอ่อเอฟเฟกต์ขึ้นมาตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะอาจจะไม่ค่อยเยอะเหมือนของผู้ชายเนาะ แล้วก็มีหน้าปกนะคะหน้าปกโคตรเท่ทุกคน บอกเลยแล้วก็มีลูกโม่นะคะความเร็ว reload สองอัตราการยิงหนึ่งนะคะลด magazine นะคะบอกเลยว่าลูกโม่เราลองไปเล่นดูแล้วก็แรงอยู่นะคะด้วยความที่ว่าเป็นลูกโม่มันแรงอยู่แล้วอะเนาะความเร็ว reload เพิ่มมาก็ดีนะคะเราจะได้ reload ไวๆนี่ค่ะอีกคนนึงข้างหลังโอเคสวยสวยเรียบร้อยค่ะทุกคน โอ้โดนเพื่อนแย่งคิวมากเลยอะ <laughs> อือโอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์กระเป๋านิดนึงนะคะแล้วก็สูดไปเลย บอกเลยว่าเนี่ยเราต้องสูดไปเนี่ย คือแบบว่าถ้าเราไม่สูดนะ <laughs> เราจะวิ่งช้าทุกคนเราอยากวิ่งไวๆมากเลย โอเคค่ะ โอเคขอที่สุดสีฟ้าจากเพื่อนมานะคะ จังหวะนี้เดี๋ยวเราจะโหนสลิงเข้าวงไปเลยค่ะ โอเคค่ะไปเลยชุดนี้นะคะก็ใครที่จะจุ่มนะคะก็อย่าลืมไปจุ่มกันนะคะเหลืออีกหลายวันอยู่นะทุกคนก็จุ่มกันได้เลยนะคะแต่ว่าชุดผู้ชายเท่มากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วแยกเป็นชิ้นๆได้ด้วยนะตาก็เท่นะเอฟเฟกต์ตานะ โอเคค่ะตรงนี้นะคะมีคนค่ะเราเจอคนอีกแล้วเรียบร้อย มามาช่วยกันยิงเร็วเพื่อนๆ โอเควันนี้เราเล่นเป็น skill ใหม่นะคะทุกคน เป็นอันนี้เลย skill scope นะคะอ่า บอกเลยว่า เอ่อ skill นี้นะคะ เป็น skill ใหม่ล่าสุดนะคะ ที่แรงมากๆเลยนะคะ เอาจริงๆ แรงพอๆกับ skill เด็กแรงเลยนะคะ จริงๆก็มีแค่เหี่ยวนะคะ กับเปิดจุดนะคะ ก็แยะแรงมากๆแล้วนะคะ แล้วก็มี scope แม่นยำอีกนะคะ บอกเลยว่าแรงโคตรๆเลยนะคะ แล้วก็เล่นกับฟาร์มาสอีกนะ โอ้โห บอกเลยว่าของแท้ด้วยทุกคน เราอาจจะตัวนะเนี่ย เพราะว่าเราเป็นคนแบบยิงไม่ค่อยลากหัวไงทุกคน ดูดิ แรงมากนะ เออ โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตวิ่งเข้าไปช่วยเพื่อนข้างในเลยนะคะ เนี่ยเห็นป่ะเพื่อนตั้งไอวอลถอยอยู่ แปลว่าเพื่อนน่าจะโดนอยู่นะคะ เข้ามาแล้วเพื่อนๆ อยู่ตรงไหนอะ อยู่ข้างหน้านี้ใช่ไหม ขอโทษทุกคนนะ น้ำมูกไหลอะ <giggles> เออไม่สบายหนักมากเลยอะ เมื่อไหร่จะหายก็ไม่รู้ โอเคค่ะ ตั้งไอวอลไปก่อน โอ้โห เหลือ ยี่สิบเอ็ด คนทุกคน แล้วดูตรงนี้ดิ โคตรโล่งอะ โดนระเบิดมานี่ก็ตุยอยู่นะ เอาจริงๆ โอเคค่ะ เขาอยู่ตรงนั้นนะ เขานั่งยิงอะ มันยิงไม่ได้อะ แล้วก็ทางขวาก็ยิงด้วย เรายังไม่ถึง โอเคค่ะ เขาลุกขึ้นมายิงเพื่อนเรา จังหวะนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนก่อนนะคะ ค่อยๆไป โอเค ค่อยๆไปนะคะ เพราะว่าถ้ารีบไปนะคะ เดี๋ยวเขาจะยิงเราได้ เนี่ย เห็นปะมีระเบิดมา เออ เอ้ย นี่ไง เขาลุกมาปาระเบิดค่ะ เรียบร้อย แรงปะ skill นี้แรงปะ แต่อาจจะเสียอย่างหนึ่งนะ ต้องแบบ scope ยิงนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่า scope ยิงอะมันแรงไงทุกคน อุ้ย นี่นี่นี่ โอเคค่ะ ด้านซ้ายยิงเรานะคะ มีทั้งด้านซ้าย ด้านขวา แล้วก็ด้านหลังนะคะ นี่นี่นี่ล้มไปหนึ่งค่ะ สวย โอ๊ย เพื่อนเราน่าจะโดน เอ่อ อะไรนะ ทุกคน เอ่อ กับดัก กับระเบิดอะค่ะ เมื่อกี้เราเห็นกับระเบิดอยู่ อุ๊ย โอ้โห ทุกคน บ้านไม้ก็มี เราคิดว่าเขาอยู่หลัง หลัง หลังกำแพงเนี้ยค่ะทุกคน เราไม่คิดว่าเขาอยู่บ้านไม้เลย โอเค เพื่อนเราชุบเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งไอวอลไปทางข้างหลังนะคะ เพื่อที่จะได้แบบ เอ่อ ไม่มีฝั่งนู้นยิงนะคะ จะได้ปลอดภัยเนาะ เดี๋ยวเราจะจ้องฝั่งนี้ไว้นะคะ เพราะว่ายังไงฝั่งนี้เขาจะเข้าวงนะคะ ฝั่งนู้นก็ยังวงยังอยู่ที่เขาอยู่นะคะ เขาน่าจะยังไม่ดันมานะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยจะดันมา อ่า เพราะว่าฝั่งนี้ก็ต้องเข้าวงเหมือนกันนะคะ ทางที่สบายเลยคือทางขวานะคะ ที่เราจะไม่โดนแน่ๆนะคะ แต่ว่าอาจจะโดนยิงหลังถ้าเราลุกขึ้น อุ้ย แต่เขาเข้าวงมาแล้วค่ะ สี่คนค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ ล้มไปสองแล้ว จังหวะนี้ขออนุญาตพันยาก่อน ต้องนั่งลงพันยานะคะ หลังจะยิงเราได้นะ โอเคค่ะ จังหวะนี้ขออนุญาตดันไปเลย โอ้โห ดันไปไม่ไหวค่ะ แค่ออกไปนิดเดียวเกราะจะแตกแล้วทุกคน โอเคค่ะ ต่อไอวอลไปเลย สวย ล้มค่ะ ล้มหมดแล้ว หลังล้มหมดแล้วนะคะ เหลือแค่ในวงตอนนี้ โอเคค่ะ แล้วทางโกดังนะคะ มีคนเข้าวงมานะคะ จากทางไหล่เขาอ่ะ อืม เดี๋ยวเราจะเอาฝั่งขวานะคะ ให้ล้มสักหนึ่งคนก่อน โอเค โอเค เอ้ย ไม่ล้มอ่ะ โอ้ย โอ้โห ถึงมากทุกคน อุ้ย โอ้โห ทางโกดังยิงเราได้ไงอ่ะ เขาน่าจะขึ้นไหล่เขาไปยิงหรือเปล่า น่าจะใช่นะคะ โอเค เพื่อนมาชมค่ะ จังหวะนี้ โอเค เพื่อน โอ้โห เพื่อนเกือบตุยค่ะ จังหวะนี้ <laughs> โอ้โห แล้วเพื่อนโดนบาเลตค่ะ ไม่รู้ ไม่แน่ใจว่าบาเลตหรือว่า อ่า เอส วี ดี นะคะ น่าจะเป็น เอส วี ดี นะ โอเค ขออนุญาตพันยายาหมดทุกคน ยาหมดค่ะ เหลือแต่ที่สูบ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ จังหวะนี้วงมันเข้าไปนิดเดียวนะคะ ทางขวาคิดว่าทางขวาจะเข้าวงเหมือนกันนะคะ ที่ได้เปรียบเลยคือ เอ่อ อยู่ในโกดังนะคะ จะได้เปรียบมากๆ ตรงนี้เราคิดว่าน่าจะโดนระเบิด โอเค ระเบิดมาแล้ว ไปค่ะ เราหนี ออกซ้ายไปนะคะ แล้วก็เข้า เอ่อ หลังรั้วไปหลังกำแพงไป โอเคค่ะ ยิงต้ม เอ้า เราคิดว่าเราจับทอมสันทุกคน เรายิงไปเลยเมื่อกี้ โอ้ my god แล้วทอมสันเราไปไหนอ่ะ <laughs> ระเบิดมาตุ้ม โอ้โห โดนลุมเละเลยทุกคน เหลือหกคนเอง โอเคค่ะ เพื่อนตักหมอกมาเลยเหรอ โอ้โห เรียบร้อย โดนกับระเบิดค่ะ เพื่อนเราตุยนะคะ ตุยหมอกนะคะ แล้วก็เราได้ตี้ที่สามนะคะ เย้ ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเราสู้สุดชีวิตแล้วนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ดูถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็ เออ ถ้าจะให้กำลังใจให้กำลังใจได้เลยนะคะ อยากหายไวๆมากเลยทุกคน เพื่อที่จะได้ทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็ stream ด้วย แล้วก็มีแจกเพชรในคลิปสั้นนะคะ แจกไปแล้วนะ ใครได้บ้าง เย้ บ๊ายบายทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้า